สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเมนูครองแครงมันม่วงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งมัน มันม่วงหั่นชิ้น กะทิสดชาวเกาะ พิมพ์ครองแครง น้ำมะพร้าวน้ำหอม เนื้อมะพร้าวอ่อน น้ำตาลทราย ใบเตยมัด งาขาวคั่ว เกลือป่น เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตัวแป้งครองแครงมันม่วงกันก่อนนะคะ คุณผู้ชมก็ต้มน้ำไว้ให้เดือด พอเดือดดีแล้วเราก็จะนำมันม่วงที่เราหั่นไว้เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะต้มจนกว่ามันม่วงจะสุกค่ะ ตอนนี้มันม่วงที่เราต้มไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักมันม่วงออกเลยค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ในอ่างผสม แล้วเราก็นำแป้งมันนะคะ เทลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะคนแป้งให้เข้ากับมันม่วงนะคะ ใช้ทัพพีช่วยบดให้มันม่วงละเอียดเลยค่ะ พอเราคนแป้งเข้ากับมันม่วงดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำที่ต้มมันม่วงเติมลงไป แล้วก็รีบคนเลยค่ะ จะร้อนนิดนึงนะคะ เราต้องใช้ทัพพีช่วยก่อน พอแป้งเริ่มเย็นตัวเราก็จะนวดเลยค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยจนกว่าแป้งจะปั้นได้ ตอนนี้ตัวแป้งที่เรานวดไว้ก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาปั้นครองแครงกันค่ะ คุณผู้ชมก็หยิบแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ปั้นเป็นวงกลม แล้วเราก็กดไปบนพิมพ์ครองแครงเลยค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ดันตัวแป้งลงแบบนี้ ก็จะได้หน้าตาครองแครงแบบนี้ แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นคุณผู้ชมก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นตัวแป้งครองแครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็ต้มน้ำไว้ให้เดือดแบบนี้ ต่อไปเราก็จะนำตัวแป้งครองแครงลงไปต้มกันเลยค่ะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ แล้วคุณผู้ชมก็คนเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดก้นหม้อค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มจนสุกนะคะ วิธีสังเกตนะคะ พอแป้งสุกตัวแป้งก็จะลอยขึ้นมาจนหมด พอตัวแป้งลอยขึ้นมาหมดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้มต่ออีกประมาณ ห้า นาที พอเราต้มตัวแป้งครองแครงไว้จนครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตักออกมาพักไว้ในน้ำเย็น คุณผู้ชมก็พักตัวแป้งทิ้งไว้แล้วเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของน้ำกะทิ เราก็จะเริ่มจากกะทิสดชาวเกาะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดเตา เราใช้ไฟกลางนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยใบเตยมัด แล้วก็ตามด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอม เราต้มให้พอเดือดเล็กน้อยนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดเล็กน้อยแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อน ต้มต่อพอเดือดอีกเล็กน้อย พอน้ำกะทิเดือดเล็กน้อยแล้ว ส่วนผสมทั้งหมดก็ละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะตักใบเตยออกเลยค่ะ แล้วก็ใส่ตัวแป้งครองแครงที่เราสะเด็ดน้ำไว้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว เราก็จะปิดเตา เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะรับประทานเราก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วไว้ด้านบนค่ะ แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ